สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทฮะ กริ่งนะโมนะครับปี 2514 นะครับปลุกเสก พิธีใหญ่ ใหญ่แบบรวมเกจิ ทั้ง ดังๆนะครับทั้งภาคใต้แล้วก็พระสายทางกรุงเทพหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงปู่เทียมนะปลุกเสกรวมเกจิ ครั้งยิ่งใหญ่นะ ภาคใต้เนี่ยอาจารย์นำนะครับหลวง ปู่ทิมวัดช้างให้นะครับ พ่อท่านคลิ้ง ออกแบบสวยงามนะครับ กริ่งนะโมปี 2514 นะ ถ้าคนเล่นพระกิ่งเนี่ยคือ เป็นสายหลักนะของสายพระกิ่ง มีทั้งในเว็บและในงานประกวดพระ นะของระดับ มาตรฐานนะครับของงานใหญ่งานศูนย์ราชการ งานในร้อยสามพรานเนี่ยมีงานประกวดนะครับ ผู้ใหญ่เปิดกันหมื่นกว่านะเป็น เนื้อนวะโลหะนะ ต่อโค้ด กิ่งนะโมปี 2014 เอา 7,500 นะครับ บวกบางๆเหมือนเดิมนะครับ 7,500 บาท เหรียญ องค์เท้าเทพมุจลินนะครับนาคราช นะฮะเป็นเหรียญหลักของ หลวงอาจารย์วรานะวัดโพทองนะครับ เหรียญนี้เป็นรุ่น2นะครับรุ่น2ใช้บล็อกเดียวกับรุ่นแรกนะแต่รุ่น2ก็จะมีวงเดือนขึ้นนะครับเนี่ย บางคนเอาไปขายเป็นรุ่นแรกนี่ขายกัน เกือบหมื่นนะถ้าเป็นรุ่นแรกนะนี่เป็นรุ่น2นะรุ่น2จะมีวงเดือนนะ ถ้ารุ่นแรกเขาจะไม่มีวงเดือนที่เหรียญนะครับ วงเดือนคือรุ่น2รุ่น2ก็ประมาณ 2,000 กลางๆนะครับ เหรียญพญามุจลิน รุ่น2เอา 1,600 นะครับ 1,600 บาท นะ แบ่งปันบางๆ บวกบางๆตามสไตล์นะครับ สมเด็จขี่สิงห์นะครับ หลวงพ่อผาดกุวัดดงตาล หลวงพ่อปานฝากกุไว้นะครับ มวลสารอุดผงเนี่ยของหลวงพ่อปาน เหมือนกันทุกอย่างนะครับตัวเดียวกัน ขี่สิงห์นิยมนะครับขี่สิงห์ ขี่สิงห์ขี่เสือ ขี่สิงห์ก็จะมีเหมือน มีแหลมๆตรงศีรษะนะครับ ขี่สิงห์เอา 2,000 นะครับ 2,000 บาทนะ ขี่สิงห์นิยม รูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยนะครับเนื้อเขียว หลังลายมุ้ง สมเด็จรูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ เนื้อเขียวหลังลายมุ้ง เอา 1,500 นะครับ 1,500 บาท รูปถ่ายหลวงปู่แหวนนะครับเป็นรูปสี นะอันนี้เป็นแอค นิยมนะครับมีอยู่สัก 6-7 แอคนะที่ลงหนังสือเป็นมาตรฐานนะครับ หนึ่งนั่นคือแอคนี้นะฮะ รูปถ่ายหลวงปู่แหวนนะรูปถ่ายหลวงปู่แหวน เอา700นะครับ700 บาท ปู่แหวนหายากนะ ลองเช็คดูได้นะไม่ค่อยเจอนะครับ วัดปราสาทนะหลวงปู่สุขวัดปราสาท องค์นี้เนี่ยเขาทาบอลเก่านะครับทาบอลเก่า หลวงปู่สุขวัดปราสาท ปี06ทาบอลเก่าเอา500นะฮะ500 บาท สมเด็จหลังสุ่มนะ สุ่มเล็กว่าเมื่อตอนกลางวันขายสุ่มใหญ่นะขายไป คนถามหลายคนนะครับเอาแนวสุ่มเล็กสุ่มเล็กเอา700นะครับ700 บาท สุ่มเล็กจะขนาดกำลังพอดีนะจะขนาดเลี่ยมเป็นสมเด็จพอดี น่าใช้จริงๆประสบการณ์เยอะนะฮะสุ่มเล็ก700 บาทหลวงพ่อจวน วัดหนองสุ่ม พระอู่ทองบัวสองชั้นนะเป็นพระกุนะครับ อู่ทองบัวสองชั้น เป็นพระกุเนื้อดิน อู่ทองบัวสองชั้นเอา600แล้วกันนะครับพระกุ เอาใจใส่พระกุหน่อยบางเบาๆบางๆ600 บาท เหรียญหลวงพ่อคูณรับเสด็จ ตอก2โค้ดนะครับเอา600 บาทเหมือนกันนะ600 บาท ตอก2โค้ด ถ้าผิวสวยๆนี่เป็นผิวหิ้งนะถ้าผิวสวยๆนี่น่าจะมีเกือบ 2,000 นะ 1,700 1,800 นะครับ เอา600 บาทนะครับมาสภาพไหนก็ไปเท่าดังนั้นนะหิ้งๆเลย600คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูง สมเด็จคำข้าวรุ่น2เอา600เท่ากันนะง่ายๆนะครับ600 บาทผิวสวยนะครับ ผิวขึ้นเกล็ดนะ ขึ้นฝ้านะสวยๆเลย600 บาท <coughs> เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับหลังเรือยาว ได้คลื่นยาวเรือยาวแล้วก็คลื่นยาวนิยม คลื่นยาวคือคลื่นที่ยาวออกจากตัวเรือเนี่ยคลื่นยาวเงี้ยคือนิยมนะครับ ปี23แต่ละบล็อกน่าจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับบล็อกนี้น่าจะคมชัด นะครับหน้าคมชัด คลื่นยาว700นะครับ กรมหลวงชุมพร หลวงปู่ทวดนะครับปี40นะครับ ใช้มวลสารของหลวงปู่ดูที่ท่านยังอยู่นะครับนำมาทำนะ เป็นลูกศิษย์ท่านสร้างนะครับเป็นหลวงตาม้านะครับ แล้วพระสวยนะมวลสารเก่าทันตัวหลวงปู่ดูนะครับมาสร้างรุ่นนี้ ออกแบบสวยมากนะครับ ออกแบบสวยเลย ปี40หลวงตาม้าปลุกเสก พระสวยบัวเด้งๆ หลวงปู่ทวดปี40มวลสารของหลวงปู่ดูนะครับ เอา 1,000 นะฮะ 1,000 บาท เหรียญพ่อแก่ ไหว้ครูนะครับ ปี15เหรียญพ่อแก่เอา400นะครับกระไหลทองเลี่ยมคลาสสิก พระล่วงดอยสุเทพนะครับ หลวงปู่แหวนปลุกเสกหลวงพ่อกวยนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก หลังเจดีย์โนเจดีย์จมนะครับ นี่ก็น่าใช้นะพิธีใหญ่ ของเก๊มีนะครับแปลกนะพระ ราคาหลักร้อยกลางๆมีของเก๊นะครับ แต่ว่าเคยขึ้นมาราคาเคยสูง องค์นี้เอา600นะฮะ600 บาท สะดือลีนะครับสะดือลี นิยมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงแยกกัน <coughs> แยกก็แยกนะครับ สมเด็จเนื้อผงยาเสกนะครับหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว ฝังตะกรุดทองคำ3 ดอก เป็นสมเด็จ เป็นเนื้อผงหลักของสายหลวงปู่เพิ่มนะครับในรุ่นนี้นะ เนื้อผงยาเนี่ยจำชื่อไว้นะครับเนื้อผงยาเสก เกศาเพียบ ด้านหลัง หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว ฝังตะกรุด3ดอกเนื้อผงยานะครับ <coughs> เอา 1,300 นะครับ 1,300 บาท ล็อกเก็ตหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับปี 50 สายหลวงปู่เจือไม่ต้องห่วงนะครับออกมาก็แรงเลยนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่เจือ ด้านหลังนี่ มีมวลสารแล้วก็ฝังด้วยตะกรุด ตอกโค้ดนะครับยัน ล็อกเก็ตหลวงปู่เจือ เอา800นะครับ800 บาทไตรมาสปี 50นะครับ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับสวัสดีครับ